สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ เหมือนเคยนะชาวมิถุนเกิดระหว่างนะคะ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวมิถุนทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะคลิปนี้จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนี้นะคะ อีกเดือนเดียวเราก็จะปีใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งเดือนหลังนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวมิถุนบ้างและไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมิถุนเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมิถุนสิบใบค่ะ มาดูกันนะพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวมิถุนสองอาทิตย์หลังของพฤศจิกายนนะคะ เอ่อ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ งานหนักนิดนึงนะคะ งานเยอะ งาน เข้ามา เยอะพอสมควร แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะต้อง เอาชนะค้าคานกับคนน่ะ เหมือนกับต้องแข่งขันคอย เอ่อ ทำให้มัน เหมือนกับต้อง ถ้าเกิดว่า เหมือนอ่ะยกตัวอย่างเหมือนมีสองทีมนะคะ แล้วคุณอาจจะต้องแข่งกันทำยอดทำผลงานทำอะไรอย่างเงี้ย มันมีการแข่งขันมีการต้อง เอาชนะนะคะ ถ้าคุณไม่แข่งกับคนอื่น คุณก็อาจจะต้องแข่งกับตัวเอง หรืออาจจะต้องแบบพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้ ผลงานมันดีขึ้น เพื่อให้ความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้การแข่งขันสูงนะคะ สองอาทิตย์นี้นะ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่า เอ่อ บริวารดีนะคะ บริวารช่วยเหลือดีนะ บริวารมีการเดินทาง มีการ เอ่อ ทำงานออกหน้าแทนเราได้นะคะ ไว้ใจได้ มีความรับผิดชอบ แล้วก็สามารถมอบหมายงานให้ <coughs> ออกไปทำหรือ เอ่อ ให้ไปดูแลได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเป็นกังวลมากนัก ถือว่าเก่งนะคะ แล้วคุณอาจจะต้องเป็น team leader หรือว่าเป็นคนคอยแนะนำเขา เขาค่อนข้างเยอะหน่อยในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ เพื่อที่จะ guideline หรือบอกให้เขาทำงานตามที่คุณต้องการนะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงดูมันเบี้ยวๆนิด โอเค ส่วนหัวหน้างานนะคะ เอ่อ สองอาทิตย์นี้ให้เน้นการพูดคุยสื่อสารเยอะๆหน่อยนะคะ มีการพูดคุยสื่อสารเยอะๆ ปรับความเข้าใจหรือว่า เอ่อ พยายามแชร์ไอเดียให้เขาเข้าใจว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ลูกค้าก็เหมือนกันนะ ถ้าคุณมีการสื่อสารกับลูกค้าเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นนะคะ ส่วน เอ่อ ส่วนปัญหาหรืออุปสรรคของอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะ มันเป็นช่วงที่ เอ่อ คุณอยากเก็บเงินน่ะ แต่ว่ามันเก็บไม่ได้ มันมีรายจ่ายเข้ามาให้คุณ คือรับมาแล้วคุณก็ต้องจ่ายออกนะคะ คุณรับมาคุณก็จ่ายออกไปนะ มันเป็น มันเป็น เอ่อ ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่คุณต้องใช้นะคะ ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายนะ เป็นเรื่องของความจำเป็นนะคะ แต่ทีนี้ เอ่อ ไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณต้องใช้จ่ายเงินน่ะ อยากให้คุณใช้หลักเหตุและผลให้มากนะคะ ใช้ความ เอ่อ ความ ความน้ำหนักอะ ความสำคัญ ความจำเป็นนะ คุณต้องเวทน้ำหนักให้ดีว่า อันไหนจำเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็เร่งด่วนเนาะ อันนั้นนะคุณเอาไปใช้ก่อน แต่ถ้ามันยังรอได้ก็ให้รอก่อน เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณต้องหมุนเงินเยอะมากเลยนะ ช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ของ ของชาวมิถุนนะ มันก็เลยเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ตึงๆนิดนึงนะ ตึงมือนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ต้องห่วงนะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้สิ่งที่ คุณ อยากจะเก็บเงินน่ะ ในบางคนคุณก็เก็บได้นะ สมมติว่าคุณอยากเก็บเงินไม่อยากใช้เงิน คุณสามารถเลือกได้อะสมมติคุณอยากจะซื้อเก้าอี้สักตัวหนึ่งอะ มันมีราคาตั้งแต่ สามร้อยไปจนถึง สามหมื่น เนี่ยใช่ไหมคะ คุณก็สามารถเลือกในระดับราคาที่คุณสามารถที่จะซื้อมีเก้าอี้ใช้และก็มีเงินเก็บได้อย่างเงี้ย คุณต้องใช้น้ำหนักแบบนี้นะคะ ในการที่จะซื้อหรือในการที่จะใช้เงินในช่วงสองอาทิตย์นี้ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ คืออาจจะต้องมานั่งไม่ได้เหมือนกับว่า เห็นปุ๊บอยากได้แล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ เห็นแล้วมันสำคัญไหม มันจำเป็นไหม มันแข็งแรงพอไหม มันใช้ได้นานหรือเปล่า คุณอาจจะต้องมานั่งค่อยๆคิดอย่างนี้ก่อน แล้วก็อาจจะ เอ๊ะ ถ้าซื้อตรงนี้ที่อื่นมันจะถูกกว่าไหม เราไปดูที่อื่นก่อนไหม อะไรเงี้ย คือมันไม่สามารถตัดสินใจปุ๊บปั๊บได้เลยนะคะ เอ่อ ในสองอาทิตย์นี้นะ ในเรื่องงานคุณอาจจะต้องมีการ ช่วยเหลือหรือมีการประชุมกับผู้คนเยอะด้วยนะคะ มีการสื่อสาร มีการพูดคุย มีการแชร์ไอเดีย หรืออาจจะต้องให้ความช่วยเหลือกับ คนอื่น หรืออาจจะเป็นลูกน้องคุณเองก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนทีมก็ได้ หรือเพื่อนต่างแผนกก็ได้ เขาจะมาขอความเห็น มาขอ เอ่อ ความรู้ มาขอประสบการณ์ มาขอคำแนะนำจากคุณได้นะคะ ในสองอาทิตย์นี้นะ เพราะว่า เแต่ในบางคนนะในเรื่องงานบางคนมีความรู้สึกว่า คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะคุณ คุณรู้สึกว่าตรงนี้มันอิ่มมันมันเหนื่อยมันมันอยากพอเพราะว่ามันเหมือนกับ ทำงานกับคนที่คุณต้องแข่งกับตัวเองไม่แข่งกับตัวเองก็ต้องแข่งกับคนอื่นอะมันเป็นมันเป็นไม่ก็ต้องแข่งกับเวลามันมันมีการแข่งขันอยู่ในช่วงสองอาทิตย์นี้ไม่รู้ว่าคุณแข่งกับอะไรนะคะมันมีความเร่งรีบมันมีความที่จะต้องทำให้เสร็จทันเวลามันมันมีความเร่งด่วนอะแข่งขันอะมันมีความมันมีความแข่งขันแบบนั้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเกิดความรู้สึก อยากเปลี่ยนงานอยาก อยากพออยากหยุดนะคะอยากไปทำอย่างอื่นที่มันเอ่อมีเงินเก็บมากกว่านี้อะไรเงี้ยคือบางทีงานนี้มันอาจจะเป็นงานที่ทำแล้วสนุกก็จริงแต่ว่า เอ่อคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในออฟฟิศหรือมีค่าใช้จ่ายสูงในการที่จะต้องเดินทางหรือว่าในการที่จะกินอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือไปแล้วมันไม่สามารถหาอาหารที่มันเป็นราคา ธรรมดาได้คุณอาจจะต้องกินของที่มันแพงมื้อละสองร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าอยากจะหาอะไรที่มันไม่ต้องเปลืองขนาดนั้นอยากจะกินข้าวแค่ ห้าสิบหกสิบ บาทหรือไม่เกินร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ คือมันเป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะก็มีบางคนที่อาจจะรู้สึกว่า อยากจะขยับขยายออกไปนะคะเพื่อที่จะไปสู่งานใหม่ เรื่องใหม่ๆที่ทำให้มีเงินเก็บมากกว่านี้นะคะ ส่วนเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะการเงินเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะว่ามันตึงๆมือเนาะก็ มันพูดรวมๆกันไปก็ตอนนี้เป็นเรื่องความรักนะคะความรักเนี่ย เอ่อถ้าเป็นคนมีคู่นะช่วงนี้คุณสองคนค่อนข้างเหนื่อยกับงานนะคะเป็นเรื่องของการทำงานล้วนๆเลยแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเครียดกับงานด้วยนะคะแล้วจะไม่ค่อยมีเวลาโรแมนติกกันเท่าไหร่เนาะต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างมีเรื่องต้องรับผิดชอบนะคะเพราะนั้นสองอาทิตย์นี้ทำใจถ้าเกิดคนรักไม่ได้พูดจาหวานๆด้วยก็ไม่ต้องไปงอนนะ ส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ยถ้าเกิดว่า ช่วงถามว่าสองอาทิตย์นี้จะเจอใครไหมคุณยังไม่เจอนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณทำงานค่อนข้างหนักนะคะไหนจะสู้กับตัวเองไหนจะสู้กับงานแล้วก็เหนื่อยแย่แล้วนะคะไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเท่าไหร่นะ เอ่อ นั่นแหละค่ะโสดไปก่อนสองอาทิตย์นี้เนาะไม่มีไม่มีเลยนะว่าจะเจอใครนะคะ ส่วน สุขภาพนะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ก่อนนะคะสองอาทิตย์นี้คุณอาจจะมีความใจร้อนมีความหุนหันพลันแล่นมีความวู่วามนะคะตัดสินใจเร็วคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้เนาะให้พยายามชะลอตัวเองอย่าให้เอ่อคิดไวเกินไปหรือว่าทำอะไรเร็วเกินไปนะคะโอกาสผิดพลาดมันจะมีเนาะให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะแล้วก็สองอาทิตย์นี้ ถ้าเกิดต้องตัดสินใจอะไรนะอยากให้คุณตัดสินใจอยู่บนความถูกต้องอยู่บนความเที่ยงธรรม เอ่ออยู่บนความยุติธรรมนะคะคือ อย่าลำเอียงสมมุติว่า เพื่อนคนนี้หรือคนคนนี้หรือแผนกนี้เป็นแผนกที่ฉันชอบทำงานด้วยแล้วมีความสุขแล้วเกิดต้องตัดสินใจหรือเลือกอะไรสักอย่างคุณต้องเลือกความถูกต้องอย่าเลือกความ เอ่อชอบพอส่วนตัวนะคะต้องใช้ทุกอย่างบนความถูกต้องขาวก็ว่าขาวดำก็ว่าดำห้ามห้ามมีหลับตาห้ามมีแบบลำเอียงอะค่ะ มันจะถ้าคุณหลับตาหรือลำเอียงอะมันจะทำให้คุณเกิด เกิดข้อเสียในอนาคตได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยให้พยายามตัดสินใจทุกอย่างบนยืนอยู่บนความถูกต้องและยืนอยู่บนความยุติธรรมนะคะทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างจะเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้างแล้วก็ เอ่อ เป็นที่นับถือแล้วคุณจะมีเครดิตค่อนข้างดีนะคะ ส่วนสุขภาพต่อมานะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเท้านะอาจจะเป็นตั้งแต่ข้อเท้าเท้าเลยเนี่ยนะคะตั้งแต่ เดินไปเหยียบตะปูได้เดินไปเหยียบกระเบื้องนะคะเป็นแผลหรือโดนหมางับอย่างเงี้ยงับตรงเอ็นร้อยหวายอย่างเงี้ยนะคะหรือไปโดนหนามเกี่ยวอย่างเงี้ยนะระมัดระวังเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะมีเลือดออกซิบๆไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะไรมากนะคะหรือบางคนอาจจะแค่เล็บขบเป็นปลาปลาเป็นอะไรพวกนี้เนาะก็ เอ่อแก้เคล็ด ตัดเล็บไหมเออลองตัดเล็บดูนะคือผู้อ่านเนี่ยนะเอาจริงๆนะคือทายให้คนอื่นคนนั้นคนนี้ว่าระวังตรงนั้นตรงนี้แต่ตัวเองก็ลืมว่าราศีตัวเองก็ต้องระวังใช่ไหมคะ แล้วก็ ก็โดนน่ะอยู่ๆก็เดินไปแล้วก็โดนหมาวิ่งหมาวิ่งมาคือผู้อ่านก็เลี้ยงเลี้ยงน้องหมาไว้ใช่ไหมคะและทีนี้เราก็ล่ามเขาไว้เพราะว่าเขาจะปีนออกไปนอกบ้านไปกัดหมาคนอื่นเราก็เลยต้องผูกเขาไว้ชั่วคราว ปรากฏว่าเขาก็ลากโซ่มา โดนตรงเอ็นร้อยหวายบาดเข้าไปเป็นแบบเลือดซิบๆเราก็เลยอืมนะ ไม่ได้ระวังเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุคือบางครั้งอุบัติเหตุเราก็ไม่สามารถที่จะ คือรู้ทั้งรู้ว่าต้องระวังแต่ก็พลาดนะคะต้องบอกว่าพลาดจริงๆ เอ่อ ส่วนเรื่อง การเดินทางในช่วงสองอาทิตย์นี้ไม่มีปัญหานะเดินทางไกลอะไรไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่นอกนั้นก็ เขามีเรื่องของไมเกรนด้วยนะมีเรื่องของปวดหัวมีความเครียดนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวตัวร้อนได้นะถ้าใครเป็นไมเกรนอยู่แล้วก็ระมัดระวังหน่อยนะคะอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่คุณ ที่คุณรู้อยู่ตัวอยู่แล้วว่าถ้าไปเจอสิ่งเหล่านี้ไปกระตุ้นมันแล้วมันจะทำให้เกิดไมเกรนคุณก็หลีกเลี่ยงหน่อยนะคะส่วนใครที่มี ความเครียดเยอะระมัดระวังหน่อยช่วงนี้นะคุณอาจจะมีเรื่องของความคิดหนักๆอยู่ในหัวแล้วมันทำให้คุณปวดหัวได้นะคะก็พยายามปล่อยวางนะปล่อยวางไว้หน่อยแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมันเยอะพรุ่งนี้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายบางครั้งนะคะเราจะแก้ปัญหาเนี่ย ณเวลานี้ตรงเนี้ยเราคิดไม่ออกหรอก แต่พอเราทำใจสบายๆนะคะไม่ไม่ไม่ไปคิดวุ่นวายกับมันมากเนี่ย เราปล่อยให้เวลามันค่อยๆเยียวยานะคะแล้วพอมันผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองโดยอัตโนมัตินะยิ่งถ้าคุณเป็นคนทำบุญอยู่แล้วนะคะเป็นคนจิตใจเมตตามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์ เอ่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสัตว์ไม่ทำร้ายใครไม่คิดร้ายกับใครเนี่ย บุญตรงนี้มันจะคอยช่วยส่งให้คุณสำเร็จในทุกๆอย่างที่คุณที่คุณมีปัญหาให้คุณพยายามเอ่อนึกเอาไว้ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นจริงๆอันนี้คือผู้อ่านใช้กับตัวเองมานะจนกระทั่งอายุ เท่านี้แล้วเนาะ เอ่อครึ่งคนไปละนะคะเพราะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย มันมันคิดเท่าไหร่มันก็แก้ไม่ออกอ่ะก็เลยกลับบ้านนอน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันคือนี่คือบอกตัวเองไว้นะคะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บ เรื่องที่มันเคยเป็นปัญหาเมื่อคืนมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมัน มันหายไปหมดแล้วมันมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะคือมันก็คลี่คลายไปได้ด้วยตัวมันเอง เอ่อพูดแบบนี้จะงงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหลังนะผู้อาจจะแบบทำทำเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้นะถ้าใครอยากฟังก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าเรื่องเล่าในประสบการณ์ของผู้อ่านมีอะไรที่อยากจะเอามาแชร์แล้วอยากฟังก็บอกมานะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคะก็โดยรวมๆแล้วชาวมิถุนประมาณนี้นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ชาวมิถุนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญพบแต่กัลยาณมิตรมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีเงินมีทองนะคะมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ